ผละจากเรื่องหนุ่มๆมาเรื่องสาวๆบ้างดีกว่าเนยแจม Neko Jump นะคะเขาดังมากเลยนะที่ญี่ปุ่นนะดังขนาดไหนเหรอขนาดที่เดินออกไปห้างเดินออกไปข้างนอกไม่ได้อะค่ะเพราะว่าจะมีแต่คนเข้ามารุมล้อมเลยค่ะ
ถึงอยู่ในประเทศไทยสองสาวฝาแฝดเสียงดีเนยและแจมวง Neko Jump ก็จะถูกคนรุมถ่ายรูปและขอลายเซ็นในเวลาส่วนตัว เช่นตอนเดินห้างกินข้าวและช้อปปิ้งบ้าง แต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสนะคะ ผิดกับที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งทั้งสองสาวเพิ่งเหินฟ้ากลับมาจากการเดินสายโปรโมทซิงเกิลใหม่นั้น ทั้งคู่ไม่สามารถทำแบบนี้ได้เลยค่ะ แถมยังต้องปิดบังเที่ยวบินทั้งไปและกลับ เพราะแฟนคลับที่นู่นกรี๊ดกราดทั้งคู่ออกมากๆ จนไม่สามารถทำกิจกรรมส่วนตัวเหมือนครั้งอยู่เมืองไทยได้เลยค่ะ
ของเราเนี่ยเราเป็นแบบว่าร้องเพลงประกอบการ์ตูนแอนิเมชันก็จะเป็นแฟนเพลงก็จะเป็นคนกลุ่มคนที่ชอบเกี่ยวกับแอนิเมชันใช่ไหมคะก็จะมีย่านอากิฮาบาระซึ่งเป็นย่านเกี่ยวกับ
ใช่ก็จะเป็นแบบ
การ์ตูนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
การ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แฟนๆที่เขาแบบเขาก็จะไปซื้อแบบพวกหนังสือการ์ตูนของอะไรที่นั่นอะไรอย่างเงี้ย่ก็
ใช เขาไม่ให้เราไปเดิน
บางทีเวลาเราไปเดิน <laughs> เขาจะไปเดินย่านนี้ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่แล้วก็เวลาไปที่สนามบินช่วงนี้ก็จะไม่ ก็จะแบบว่าไม่ค่อยได้เจอแฟนคลับอะไรเงี้ยเพราะว่าจะไม่บอกจะไม่ให้บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าเรามา
เขาไม่ให้บอก ว่าไปเมื่อไหร่อะไรอย่างเพราะว่า
ก็อยากให้เจอยากขึ้นอะไรเงี้ย
เขา ใช่ เพราะว่าแบบ ที่นู่นเขามันแบบว่าวัฒนธรรมก็คือแบบว่าจริงๆเขาไม่ให้แบบว่าใครเห็นแล้วมาถ่ายรูปเราได้มันเขาไม่มีสิทธิ์มาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถึงแม้จะโดนสั่งห้ามเข้าใกล้แฟนเพลง แต่ทั้งสองสาวก็ยืนยันว่าจะตั้งใจทำงานออกมาให้ดีที่สุดเพื่อแฟนเพลงนะคะ ส่วนอัลบั้มใหม่ที่เมืองไทยก็มีคิววางแผงในเดือนกุมภาพันธ์นี้แล้วค่ะ
เป็นเรื่องที่คนไทยน่าภูมิใจนะคะเห็นชัดเจนเลยว่าคนไทยเราเนี่ยดังไม่แพ้ใครที่ไหนเลยเห็นไหม